เ,เต้นนครับเ,เต้นบ้าอีกไม่ถึงชั่วโมงแล้ว <c oughs> ที่เขาที่นี่จากนั้นเนี่ยตอน5โมงเย็นเนี่ย เพื่อนของของแฟนผมก็จะพาแฟนเนี่ยเดินเข้ามาในงานงานงานญี่ปุ่นที่เขาจัดเป็นทัศนที่คาับเทศกาลญี่ปุ่นนละครับก็เดินเข้ามาแล้วก็ท,ทําทีเป็นว่าโทรศัพท์เข้าแล้วก็ติดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับก็คือจะให้หยุดอยู่ตรงนั้นสักพ,พักหนึ่งก่อนแดนเซอร์อนเนี่ยจะเริ่มเต้นโดยที่น้องดนเซอร์ผู้ชายสองคนจะมาเต้นเปิดบลอก่อนซึ่งจะเป็นเพลงอื่นนะครับต่อเต้นจนจบล้วเนี่ย ก็จะเป็นน้องแดนเซอร์ผู้หญิงนะครับก็จะเต้นเพลง Mariyu ของบูโนมาพอขึ้นท่อนที่สองปุ๊บผมจะวิ่งเข้าไปข้างในเ Yeah are yeah. ี่ไปซ้อมเปนเราขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดันนีเพว่อนในร้านขอคนไ้ไปหน่อยนะคะ